สนับสนุนโดย G-View ถ้าไม่อยากให้ Computer ของคุณมีปัญหาจุกจิกกวนใจ เลือกใช้เคสและ Power Supply G-View Advice มากกว่าที่คุณคิด ASUS Transformer Book Trio แล้วคุณล่ะ พร้อมจะเปลี่ยนหรือยัง ASRock มาเทอร์บอร์ดที่เกมเมอร์และ Overclocker เลือกใช้ MSI Top Player Top Choice
สวัสดีครับ อยู่กับพวกเรา OverclockZoneTV แล้วก็ผมนาย...อั๊ยซ์นะครับ แน่นอนว่าต้องเป็นการแกะกล่อง แต่วันนี้ครับไม่ใช่การแกะกล่องธรรมดาทั่วๆไป เพราะนี่คือการเปิดตัวกราฟิกการ์ดตัวใหม่ที่เดินทางมาถึง OverclockZoneTV ของเรา นะฮะ เป็นจากทางค่ายฝั่งเขียว นะครับ ผมก็เป็นค่าย NVIDIA นั่นเอง จะเป็นตัวอะไรนั้นมาดูพร้อมๆกันกับตัวนี้ครับ MSI GeForce GTX 970 ด้วยความที่มันใหม่มากนะครับ ความใหม่ของมันก็เลยทำให้พวกเรา เนี่ยฮะเรียกว่าช็อต ครับวันนี้ช็อตกันไปประมาณครึ่งวันนะครับกับการหา driver พยายามแล้วครับ ผมพยายามสุดฝีมือแล้ว ครับจนโดนข้อครหาว่า เฮ้ยนี่เหรอในไอซ์โอ้เทียบการ์ดจอมาก่อนเลยเนี่ย ผมพูดตามตรงครับ ผมทำสุดฝีมือแล้วฮะวันนี้เพื่อการหา driver 12 ชั่วโมงที่ผ่านมานี้ บอกตรงว่า ทั้งเดินเล่น ทั้งออกไปซื้อขนมไม่มีครับพยายามหาไม่ได้จริงๆ นะครับก็เลยไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเวลา จะทดสอบนะตอนนี้มันเป็นยังไงจริงๆผมอยากเล่นให้ทุกคนดูเหมือนคอมเมนต์ที่บอกว่าเฮ้ยอยากเล่นเกมให้ดูนะอยากให้ test แบบเต็มๆเจ๋งๆ พยายามแล้วครับนะฮะแต่ไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวนี้แกะกล่องให้ดูกันก่อนรูปร่างหน้าตาว่ากันที่สเปคคร่าวๆนะครับมันเป็นยังไงมาดูกันครับมาใกล้ๆนะฮะ เริ่มกันจากที่ด้านหน้าก่อนเลยนะฮะ ด้านหน้าของ GTX 970 จาก MSI ตัวนี้ นะครับด้วยสีสันรูปร่างหน้าตาอาจจะเคยเห็นมากับการ์ดจอตัวอื่นแล้วจากทาง MSI นะครับจะเน้นในเรื่องของสีที่เป็นดำตัดกับแดง การออกแบบชุดฝาครอบที่เป็นพลาสติกด้านหน้าตรงนี้ครับมีการเล่นลาย ผมก็ดูไม่ออกเหมือนกันนะฮะว่าเป็นอะไรก็แล้วแต่จินตนาการ นะครับทิศทางก็จะออกไปแนวแบบว่าเหมือนแบบ เป็นการแบบตัดเส้นนะเนาะมีขีดมีขีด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 แบบนี้ นะครับอาจจะเป็นดูเป็นเหลี่ยมๆนิดนึงนะฮะไม่ค่อยมีความโค้งมนสักเท่าไหร่ ใบพัดลมครับทั้ง2ตัวมีขนาด10เซนติเมตรทั้งคู่เลยเท่ากันนะฮะ ในเรื่องของใบพัดลมครับเหมือนกันทั้ง2ตัวเหมือนกันนะฮะ ลองเข้ามาดูใกล้ๆเนี่ยจะเห็นว่ามันจะมีส่วนของใบพัดลมอยู่ตรงช่วงกลางๆใบจะเป็น เหมือนนูนๆนะครับมีส่วนโค้งมี curve เหมือนการเล่นทิศทางลมเป็นการกวักใบกวักลมนะครับให้ได้เยอะขึ้นอาจจะเรื่องของการ ลดการตีกลับของลมนะครับหรือว่าได้ทิศทางลมที่แน่นอนมากยิ่งขึ้นสลับกันไปนะครับใบเว้นใบแบบนี้ทั้ง2ตัวเหมือนกัน ในเรื่องของฟินระบายความร้อนนะครับ มองผ่านใบพัดลมเข้าไป จะเห็นอยู่ว่าฟินเนี่ยมันเรียงกันเป็นแนวนี้ก็คือเป็นแนวเดียวกับตัวการ์ด นะฮะ เป็นอลูมิเนียมทั้งหมดเลยนะครับผมค่อนข้างที่จะถี่พอสมควรก็ถือว่าเป็นมาตรฐานของฟินระบายความร้อน แต่บางเจ้าบางยี่ห้อนะฮะก็เป็นฟินระบายความร้อนที่ถ่าง นะครับก็อาจจะระบายความร้อนได้ไม่ดีนะแต่ว่าถ้าเป็นตัวใหญ่ๆชุดระบายความร้อนเจ๋งๆเนี่ยฟินมักจะถี่ๆนิดนึง พอมองผ่านฟินนะครับเราจะเห็นว่ามี heat pipe heat pipe ของการ์ดตัวนี้เนี่ยมีด้วยกันทั้งหมด 4 ท่อ 4 pipe นะครับมองจากทางด้านข้างจะเห็นนะครับด้านนี้เห็นอยู่2เส้น นะครับฝั่งนี้มา 2 เส้น แล้วฝั่งนี้มาอีก 1 เส้น ส่วนฝั่งนี้ครับ จะเห็นว่ามี 2 เส้นที่เดินทางอยู่มาฝั่งนี้หมดเลย แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยจะแบ่งการทำงานเดินทางออกเป็น 4 เส้นนะครับมาทางนี้ 2 เส้นเป็นตัว U แล้วก็เป็นตัว U คว่ำอีก 2 เส้นทางนี้ พอขยับมาทางซ้ายสุดนะครับเราจะเห็นว่าตรง back plate ด้านหลังเนี่ยมันจะมีการพับออกมาของแผ่นเหล็กนะครับมันจะมีเขียนอยู่ว่า Dragon Army พอมาดูด้านข้างนะครับ ตรงฝาครอบพลาสติกเนี่ยเป็นชิ้นเดียวกับด้านหน้านะฮะแต่ตรงนี้จะมีโลโก้ MSI นะครับแล้วก็มีไฟนะฮะเวลาเปิดใช้งานจะมีไฟ เป็นสีแดงๆ สวยงามนะครับ อีกนิดหนึ่งพอพลิกกลับมาจะเห็นว่าตัวการ์ดเนี่ยมีการดามรับน้ำหนักเอาไว้ นะด้วยแผ่นอลูมิเนียมสีดำซึ่งมันทำหน้าที่เป็นเหมือนกับ heat sink ระบายความร้อนให้กับตัวเม็ดแรมแล้วก็ชุดภาคจ่ายไฟทางที่อยู่ด้านหน้าตัวการ์ดด้วยนะฮะ interface สำหรับการเชื่อมต่อการ์ดแบบ multi-card นะครับหรือว่า SLI มี 2 ชุด นะครับแต่ยังไม่แน่ใจนะฮะว่าสามารถรองรับได้ 3 way หรือว่า 4 way ต้องรอสเปคจริงๆที่คลอดออกมาก่อน ด้านท้ายของตัวการ์ดครับ เป็นปลั๊กไฟเลี้ยง นะฮะก็ไม่ได้ต้องการอะไรมากมายครับเพียงแค่ 8 pin 1 หัวแล้วก็ 6 pin อีก 1 หัวเท่านั้น ด้านหลังของการ์ดครับนะฮะเห็นชัดเจนนะครับว่าเป็น PCB สีดำด้านนะครับ MSI เป็นดำด้านนะครับ มีอุปกรณ์ต่างๆมากมายแล้วก็มีเม็ดแรมให้เห็นอยู่ทั้งหมด 4 เม็ดทางด้านหลัง ชุดภาคจ่ายไฟผมดูแล้วนะครับเป็นแบบ6+2 เฟสสุดท้ายครับสำหรับการเชื่อมต่อนะครับไปยังหน้าจอต่างๆก็มีมาให้ตามปกติมาตรฐานทั่วๆไปนะครับเริ่มแรกก็คือเป็นพอร์ต DVI-D แบบดิจิตอลฮะ DVI-I แบบ Integrate นะครับ HDMI 1.4 แน่นอนว่าต้องรองรับ 4K อยู่แล้ว สุดท้ายครับ DP หรือว่า Display Port 1.2 ครับแล้วก็ช่องระบายความร้อนตรงนี้ก็คงต้องมีมาให้เหมือนกัน ก็สเปคนะครับเอาเรื่องของ code name ก่อนนะฮะ code name ของ GTX 970 ตัวนี้จะเป็น Maxwell แน่นอนแหละมันเป็น Maxwell อยู่แล้ว NVIDIA Maxwell นะครับแล้วก็เป็นตัวใหม่ที่หลายๆคนถามหาอยู่เหมือนกันว่าเฮ้ยเมื่อไหร่ Maxwell จะมา เทคโนโลยีการผลิตเป็น 28 นาโนนะครับ CUDA Core คือ 1,664 core การ support ครับ การสนับสนุนต่างๆ ก็คือเป็น DirectX 12.0 แล้ว OpenGL 4.4 นะครับ Base Clock นะฮะ ค่าความเร็วต่างๆ เนี่ย ค่าที่มันเป็นค่าปกติพื้นฐานนะครับ ก็คือ 1051 MHz สำหรับ Base Clock Boost Clock ครับ 1178 MHz นะฮะ สำหรับ RAM นะครับ ค่อนข้างที่เยอะเหมือนกันก็คือ 7010 MHz เป็น RAM ขนาด4 GB GDDR5 นะครับ Bus width ของ RAM ก็คือ 256 บิต Bandwidth ของ RAM ก็คือ 224 GB per sec นะครับ อัตราการกินพลังงานครับ เขาบอกว่าการ์ดตัวนี้ประมาณ 148 วัตต์ 150 วัตต์นะครับ ก็นี่คือสเปคของการ์ดมาตรฐานนะครับ แต่การ์ดตัวนี้ ยังไม่แน่ชัดว่าจริงๆแล้วสเปคความเร็วมันเป็นยังไงนะครับ แต่ค่าพื้นฐานก็คือเหมือนกันหมด จะต่างกันที่ตัว base clock boost clock นะครับ แล้วก็ memory clock เท่านั้นเองนะครับ ก็เดี๋ยวต้องรอดูกันนะครับว่าหา driver ได้เมื่อไหร่เนี่ยได้เห็นกันเต็มๆอย่างแน่นอนนะครับสำหรับการทดสอบ ก็ วันนี้ครับขอบคุณ MSI ครับสำหรับการ์ดตัวนี้มาถึงเราค่อนข้างที่จะเร็วเหมือนกัน นะครับ แต่ถ้าให้ดีก็ driver ตามมาด้วยก็ดี <laughs> นะครับ วันนี้ 12 ชั่วโมงนี่เป็นอะไรที่ต้องบอกเลยครับว่า สนั่น นะครับวิ่งแล้ววิ่งอีกหาแล้วหาอีก ผมเสียบแฟลชไดรฟ์ย้ายไปย้ายมาหา driver เนี่ยเรียกได้เลยว่า นะฮะ กลวง <laughs> นะครับพอร์ต USB ตอนนี้กลวง เสียบเครื่องนู้นเสียบเครื่องนี้นะครับบางทีก็ไม่รู้ว่า บอร์ดเป็นเอทไปยัง เดี๋ยวเสียบเข้าเสียบออกอ่ะก็รอติดตามดูครับว่าผลการทดสอบมันจะเป็นยังไงสำหรับ GTX 970 การ์ดกึ่งไฮโซตัวนี้ นะครับขอบคุณทุกท่านติดตามรับชมรับฟังครับ แล้วพบกันใหม่เทปถัดไปสำหรับวันนี้คงต้องลากันไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ